นี่คือพระพุทธรูปที่สร้างจากหินวิเศษที่พบอยู่ภายในแตงโม ตำนานพระแก้วดอนเต้า พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปาง พระพุทธองค์ทรงให้คำพุทธพยากรณ์ไว้ว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานล่วงเลยไปแล้ว หนึ่งพัน ปี จะมีเทวบุตรจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาจุติณลัมพกาลีวัน ได้บวชเป็นพระเถระสำคัญของเมือง ภิกษุสาวกผู้นี้จะสร้างรูปแทนพระองค์ให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา เมื่อนั้นพระพุทธศาสนาของพระองค์จะรุ่งเรืองถึงขีดสุด จนกาลเวลาล่วงเลยผ่านมา เมื่อถึงเวลาตามคำทำนาย พญานาคผู้ล่วงรู้ด้วยนิมิตของตน หมายจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างบุญครั้งนี้ จึงได้นำหินที่เป็นแก้วมรกตจากวังบาดาลพิภพ นั่นก็คือหินกายสิทธิ์นำมาเสกไว้ในลูกแตงโมในไร่ของนางสุชาดา ผู้อุปถากรับใช้พระเถระสำคัญองค์นี้ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็ดลใจให้นางสุชาดาได้นำผลแตงโมที่มีขนาดใหญ่และสวยงามที่สุดมาถวายพระเถระ แต่เมื่อผ่าแตงโมออกมากลับพบหินเขียวมรกตเปล่งแสงสว่างจ้า จึงได้ปรึกษากันว่า นี่คือหินวิเศษของเทวดาคงจะดลบันดาลมาให้ในช่วงเวลาที่พระเถระมีความมุ่งหมายจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาพอดี จึงได้ให้ช่างแกะสลักพระพุทธรูปขึ้นมา แต่เนื่องจากหินนี้เป็นหินวิเศษที่แข็งมาก แกะสลักยังไงก็ไม่สำเร็จ ช่างต้องเจ็บไข้ได้ป่วยกันทุกราย ร้อนถึงพระอินทร์ที่เห็นทุกอย่าง จึงแปลงกายมาเป็นตาปะขาวมาอาสา ขอที่จะแกะสลักพระพุทธรูปให้ เมื่อทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ ตาปะขาวก็ได้อันตรธานหายไป กลับพบว่าบัดนี้หินเขียววิเศษได้กลายเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นอย่างมาก จึงได้ทำการสมโภชและถวายพระนามว่าพระแก้วดอนเต้า ต่อมาพระเถระและนางสุชาดา ก็ได้รับความนิยมชมชอบจากชาวเมือง จึงได้ถูกใส่ความว่าสองคนนี้ได้เป็นชู้กัน เจ้าผู้ครองนครลำปางจึงสั่งให้ทำการประหารทั้งคู่ ฝ่ายพระเถระขุนนางได้พาหนีออกจากเมืองก่อนจะถูกจับกุม จึงได้ทำการประหารแค่นางสุชาดา ก่อนตายนางได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่า ถ้าตนไม่มีความผิดก็ขอให้เลือดนี้พุ่งสู่อากาศ อย่าได้ตกสู่พื้นดิน ให้เทพพยดาจงช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์นี้ด้วยเถิด และปรากฏว่าเหตุการณ์เป็นดังคำอธิษฐานจริงๆ ฝ่ายท่านเจ้าเมืองก็พบกับเพศภัยจากการกระทำของตน ภายหลังพระเถระเมื่อพ้นข้อครหาและพ้นจากความผิด จึงได้อัญเชิญพระแก้วดอนเต้ามาประดิษฐานณวัดพระธาตุลำปางหลวงจวบจนปัจจุบันครับผม